สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะมาชม เขาเรียกอะไร พระเนื้อดิน เออ พระเนื้อดินที่มีมูลค่าหลายล้าน อืม มูลค่าหลักล้านนะฮะ หลักแสนหลักล้านนี่แหละเขาเรียกว่า พระเนื้อดินที่มูลค่าหลักแสนหลักล้านนะครับ เป็นหนึ่งใน พระเบญจภาคี เบญจภาคีคือหนึ่งในห้าของพระเครื่อง ยอดนิยมของประเทศไทยนะประเภทเขาเรียกเป็นจักรพรรดิเป็นชุดในจักรพรรดิพระเครื่องของประเทศไทยนะครับผม อ่ะนะครับใครที่ อ่าศึกษาอยู่แล้ว นะครับศึกษาอยู่แล้วนะครับอ่ามองปุ๊บรู้ปั๊บ <laughs> มองปุ๊บรู้ปั๊บมองตารู้ใจใช่ไหมฮะอันนี้ก็ อ่าไม่ใช่พระนางพญานะฮะเป็นพิมพ์คล้ายนางพญาแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกตามชื่อเรียกเนี่ยเขาเรียกพระผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณก็จะมีกี่พิมพ์ไม่ทราบสามพิมพ์มั้ง หน้าแก่หน้ากลางหน้าฤาษีหน้าประมาณนี้ไหมเออผมจำได้แต่หน้าแก่กับหน้ากลางแต่อันเนี้ย อันเนี้ยนะฮะเป็นพิมพ์หน้าแก่เออเขาเรียกว่าพิมพ์หน้าแก่หรือเปล่านะครับ นี่อย่างนี้พิมพ์หน้าแก่เขาบอกให้ดูที่มือ มือที่อยู่อ่า ถ้าถึงตรงกลางเงี้ยเขาบอกเป็นพิมพ์หน้าแก่แต่ถ้ายาวมาชนตรงเนี้ยเขาเรียกเป็นพิมพ์หน้ากลางเอาก็ไม่รู้ว่าแยกยังไงเนาะเอาไปว่าง่ายๆ นะครับพิมพ์แบบนี้นะลักษณะอย่างนี้ก็ดูง่ายๆเลยก็คือเป็นพระผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณ ก็ เป็นพระกรุนะครับแต่กุที่นั่นแหละอ่าสุพรรณบุรีเนี่ยพระกุพระอ่าอะไรนะ วัดพระ อ่า วัดพระศรีรัตนมหาธาตุไหมเออแต่กุมาในจำนวนหลักร้อยนะครับก็ไม่เยอะนะครับไม่ได้ขึ้นแบบ แบบเป็นหมื่นเหมือนกับไอ้กุสุโขทัยอ่ะนะครับอย่างพระของกุสุโขทัยแต่กุขึ้นมาทีเนี่ยเป็นหมื่นนะเออพระกุดอนลานอย่างเงี้ยขึ้นมาทีก็เป็นหมื่น นะครับพระกรุลานดอกไม้อย่างเงี้ยขึ้นทีก็เป็นหมื่น <laughs> นะพระกุทางสุโขทัยจะจะขึ้นกุแล้วก็ขึ้นเยอะมากกว่านะฮะแต่ถ้าทาง สุพรรณบุรีจะขึ้นกรุไม่ค่อยเยอะนะครับโดยขึ้นกุเยอะแต่ว่าจำนวนพระที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยที่หายากก็ ไม่เยอะราคาไอ้ไม่ใช่ขึ้นแค่หลักร้อยนะครับอย่างพระล่วง อย่างพระล่วงเนี้ยก็ขึ้นเท่าไหร่หลักไม่ไม่ไม่กี่องค์นะเออนะครับไม่กี่องค์ นะครับ ลักษณะก็เป็นพระนะครับพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับแล้วก็ อ่า เป็นเนื้อดินพิมพ์สามเหลี่ยมนี่แหละเออของเราก็เรียกสามเหลี่ยมนี่แหละคล้ายๆพระนางพญาเนาะนะครับแบบไหนเดี๋ยว หาตัวอย่างก่อน ที่ว่า อ่า ถ้าแบบนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยว อ่า แบบนี้ เออถ้าเป็นอย่างนี้ ก็จะเรียกว่าเป็นพระนางพญาเออแต่อันนี้ไม่ใช่พระกุนะแต่ถ้าพิมพ์ลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเป็นพิมพ์พระนางพญานะฮะแต่เป็นพิมพ์หน้าลักษณะอย่างนี้ นะครับก็เป็นพระผงสุพรรณเนาะดูคล้ายกันเนาะเออดูคล้ายกัน แต่ว่าเอกลักษณ์ก็จะ พระผงสุพรรณก็จะดูเป็นเอกลักษณ์เป็นแตกต่างกันอยู่นะฮะกับพระนางพญานะครับนี่เขาจะเขาจะแขวนคู่กันเลยพระนางพญาพิษณุโลกก็เป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะแต่อันนี้ไม่ใช่พิษณุโลกนะฮะอันนี้เป็นของพระเกจิเอามาเทียบดูให้ดูเฉยๆนะครับอ่ะ นะครับ ดูแล้วเป็นอย่างไรนะครับดูแล้วเป็นอย่างไรนะครับผมมองปุ๊บรู้ปั๊บนะฮะองค์นี้นะฮะดูองค์ในคลิปนะ <laughs> องค์นี้นะครับก็ เซียนหรือใครหลายคนก็ตีเก๊ไปเลยนะครับตีเก๊ไปเลยเป็นพระสนามไปเลยตีเก๊ไปเลยนะครับส่วนผมก็ มองในสองทางนะครับก็คือหนึ่งก็คือพระสนามหรือพระโรงงานนะฮะหรือพระเก๊ พระสนามเดี๋ยวพระสนามก็คือพระเก๊นะฮะพระโรงงานก็คือพระที่เขาแบบผลิตขึ้นมาเยอะๆใส่ถุงไว้อะแล้วก็เอาไว้แบบว่าทางวัดทางวัดต่างๆนะครับที่เขาแบบอยากจะ ทำบุญทางอะไรนะหาที่ระลึกเขาเรียกสร้างโบสถ์สร้างศาลาก็จะไป ซื้อพระถุงๆเนี่ยมาเป็นที่ระลึกเรียกเป็นพระมาแจกพระป่าเรียกว่าพระแจกพระป่า นะครับหนึ่งพระ อ่าหนึ่งพระ อ่าเก๊นะครับสองพระแจกพระป่าเออที่เขาแบบเป็นพระโรงงานอ่ะถุงถุงถุงอ่ะที่ทางวัดต่างๆเขาจะนำมาอ่าเสกบ้างนะฮะอาจจะมีการปลูกเสกบ้างอาจจะหรือไม่ได้เสกอะไรอย่างเงี้ยอาจเป็นอาจจะมาแจกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสามก็คือเป็นพระที่ทางวัดนั่นแหละทางวัดหรือทางจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นแหละหรือทางวัดใกล้เคียงในสุพรรณบุรีนั่นแหละนะครับจัดสร้างย้อนยุคขึ้นมาในวาระ อ่าพิเศษ หลายๆวาระนะเพราะว่าพระผงสุพรรณเนี่ยนะครับ อ่า อ่ามีการนะครับมีการสร้างย้อนยุคมาตั้งแต่โอ้นะฮะตั้งมาตั้งแต่ทุกยุคทุกปีทุกวาระหลายๆวาระหลายๆวัดนะครับดังนั้นเนี่ย พระที่ออกจากกล่องมาเนี่ยนะพระที่ออกจากกล่องมาเนี่ยนะ ถ้าออกจากกล่องมาเลยเนี่ยนะโดยเฉพาะพระที่เขาทำย้อนยุคแล้วไม่ได้ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับไม่ได้ต่อโค้ดแล้วก็ไม่ได้ทำยันหรือลง อ่าเป็นที่ชื่อวัดชื่อวาระไว้เนี่ยครับแทบจะ แบบ ดูไม่ได้ดูยากเลยนะครับดูยากเลยนะครับเพราะว่า <laughs> เพราะว่าแบบจะเหมือนพระเก๊ก็เลยเออดูแท้แต่ว่าไปดูใหม่แต่ว่าหาที่ไม่ได้เลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดูยากนะก็อาจจะเป็นย้อนยุค นะครับย้อนยุคอ่า ที่ทำในวาระต่างๆนะครับผมอ่ะนะครับก็โอเคนะเพราะว่า ดูเหมือนเป็นเป็นเก๊แต่ว่ามันผมว่าเหมือนเหมือนที่เป็นเหมือนพระย้อนยุคมากกว่านะเพราะว่าสูตรของดินเนี่ย คือพระไม่ได้เพี้ยนไงเนี่ยพระเนี่ยเขาแกะมาเขาเรียกแกะพิมพ์อ่าแกะพิมพ์มาจากแบบเดิม คือพยายามทำพิมพ์ให้ให้ให้มีความใกล้เคียงสมบูรณ์กับพระแท้มากที่สุด นะครับมีความสมบูรณ์อ่าเขาเรียกมีความเหมือนความสมบูรณ์กับพระแท้มากที่สุดนะครับเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ อา อาจจะความเนื้ออาจจะไม่จัดไม่เก่านะครับแต่ว่าทำได้ทำได้แบบว่าใกล้เคียงมากโดยเฉพาะ พิมพ์ทรง นะครับพิมพ์ทรงเขาบอก อ่าถ้าพิมพ์สวยๆนะครับถ้าพิมพ์สวยๆเขาบอกจะมีเส้นเนี่ยเหมือนกับมีหมวกเหมือนพระท่านมีหมวกเนี่ยนะฮะเนี่ย มีหมวกนะครับมีเส้นหน้าผากนั่นแหละนะครับเนี่ย ถ้าแบบ ถ้าแบบองค์แท้นะองค์จริงเนี่ยนะฮะถ้ามีเส้นมีเขาเรียกอะไรมีความยังไม่สึกมากเนี่ยเขาบอกราคาก็หลายล้านนะครับนี่เห็นไหมฮะ มีการแกะ มีการแกะพิมพ์นะครับหรือ ทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะได้ เขาเรียกว่าได้ใกล้เคียงนะฮะได้ใกล้เคียงกับกับพระแท้นะครับนี่ คือ องค์พระไม่ ไม่ผิดไม่เพี้ยนนะครับแต่ว่าเนื้อหาไม่ได้จัดก็คือมีมีลักมีเขาเรียกคราบดำๆเขาเรียกคราบลัก นะครับคราบลัก อยู่นะครับพระผงสุพรรณเขาบอกเป็นเนื้อดินผสมว่านเกสรนะครับเนื้อดินผสมว่านเกสรหรือเนื้อว่านเกสรผสมเนื้อดิน นะครับถ้าองค์แท้ก็จะเราจะเห็นพวกแร่ว่านเกสรอะไรอยู่ นะครับ แต่อันนี้ก็คือเขาจะผสมแหละแต่ว่าจำนวนน้อยแล้วก็อาจจะมีการผสม เขาเรียกพระเก่าที่ชำรุดนะครับพระเก่าที่ชำรุดของพระผงสุพรรณเนี่ยน่าจะผสมด้วย นะครับเนี่ยถ้าเป็นย้อนยุคนะนะครับเนี่ย แล้วก็ด้านหน้าหน้าอกท่านเนี่ยนะฮะหน้าอกพระเนี่ยเห็นไหมถ้ามองอย่างเงี้ย จะลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนช้างอ่ะเออเหมือนช้างหันหน้าเข้าหาเราอ่ะนะครับช้างหันหน้าเข้าหาเราอย่างเงี้ยนะองค์ที่เป็นของจริงเนี่ยลักษณะอกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันนะเหมือนช้างอ่ะเหมือนเหมือนหัวช้างอ่ะ นะครับเหมือนหัวช้างหันหน้าเข้าหาเรานะครับผมถ้าเป็นถ้าเป็นของแท้นะ นะครับอันนี้ก็ถือว่าแกะได้เขาเรียกนะแกะเขาเรียกทำพิมพ์ได้มีความใกล้เคียงงดงามใกล้เคียงกับ ของแท้เลยนะครับหรือจะเป็นของแท้ด้วยซ้ำนะครับผมก็ ถ้าออกจากกล่องมาเนี่ย นะฮะแทบจะ ดูดูไม่รู้เลยว่าเป็นพระเก๊หรือพระย้อนยุคนะครับเออ เป็นพระเก๊หรือ พระย้อนยุค นะครับก็ ส่วน พุทธคุณนะครับเออพุทธคุณที่เขาขึ้นชื่อกันในพระทางสายสุพรรณบุรีเนี่ยครับก็ออกไปทางอ่าอยู่ยงคงกระพันนะครับออกไปทาง คงกระพันซะมากกว่าเพราะว่าพระสร้างขึ้นในยุคที่ รบทัพจับศึกก็คือทำสงครามนั่นแหละนะครับก็จะออกไปทางบูบูหน่อย ออกไปทางบูบูหน่อยนะครับเป็นหนึ่งในพระ อ่าสวยๆเนี่ยครับมีหลักล้านนะครับมีหลักล้านหรือหลายล้านเลยแหละนะครับถ้าอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นของแท้นะฮะ ถ้าเป็นของแท้นี่นะฮะราคาก็ผมว่าหลักล้านนะเออ เซ็ตสวยๆอย่างนี้นะเออต้องมีหลักล้านแต่มันกระเทาะบนหน่อยนิดนึง นี่เพราะว่าพระอยู่ในกองก็คงจะเขี่ยกันไปเขี่ยกันมานั่นแหละนะครับคนก็นี่แหละเนื้อไม่จัดนะเนื้อไม่จัด อ่ะเนื้อไม่จัด เป็นพระที่ทำขึ้นใหม่นั่นแหละผมว่าเนาะนี่ นะฮะเป็นพระที่ทำขึ้นใหม่เป็นพระแจกพระป่าหรือเป็นพระย้อนยุคในในในพิธีในแบบว่าวาระสำคัญของของของวัดหรือของจังหวัดหรือของวัดนี่แหละ นะครับลักษณะเนี้ยนะฮะนี่ หรือใครจะตีเก๊ก็ได้นะเออตีเก๊ก็ได้แต่ว่าการ การทำเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะ ที่จะแบบเออมีรายละเอียดมีความปราณีตอยู่นะครับดินของพระผงสุพรรณก็จะเป็นดินละเอียดแบบนี้แหละ นะครับเป็นดินละเอียดเขาบอกเป็นดินกรองเออเป็นดินกรองนะครับพระผงสุพรรณเออพระผงสุพรรณดินกรองต้องตาตึง เออ พระสมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้เออ พระรอดนึ่งหนุบใน เหมือนน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยเออพระผงสุพรรณดินกองต้องตาตึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันจะเป็นบทกลอนของคนโบราณเขาแต่งไว้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งใน พระเบญจภาคีที่มีมูลค่าค่อนข้างแพงนะครับ อ่ะนะครับดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับพระ ผงสุพรรณเก๊นะครับเออนี่ตีเก๊เลยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าจะตีย้อนยุคเนี่ยมันมันหาไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีในกล่องเพราะถ้าเขาทำย้อนยุคมาในวาระต่างๆเนี่ย นะฮะมันจะมีกล่องมาด้วยถ้าติดมาในกล่องไม่ด้วยเหมือนพระนางพญา อ่าปีอะไรนะที่ผมทำคลิปไปนะถ้าติดในกล่องมาด้วยเราก็จะจะเห็นว่าเป็น เป็นพระย้อนยุคเป็นพระธรรมย้อนยุคเออปีสามกว่าปีสี่กว่าอะไรอย่างเงี้ย ปีสองพันห้าร้อยสามสิบขึ้นมานี่แหละนะครับอืมคงจะไม่ได้ อ่าอันนั้นมากไม่ได้ไม่ได้เก่ามากนะปีสองพันห้าร้อยสามสิบขึ้นมาเลยนะครับองค์นี้นะครับผมก็ เอาใครดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรส่วนตัวผมมีความคิดเห็นว่าเป็นพระที่ ทำย้อนยุคแล้วก็ ผ่านการพิธีปลุกเสกมานะครับเพียงแต่หลุดออกมานอกกล่องเฉยๆนะฮะออกมานอกกล่องเฉยๆเราก็ไม่รู้ว่าสร้างขึ้นในวาระไหน นะครับหรือใครดูแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไร เออเป็นพระปลอมไหม <laughs> ตีเก๊ก็ได้นะเออหรือตีย้อนยุคก็ได้นะครับแต่ถ้าจะไปถึงอ่าถ้าเป็นของหลวงพ่อดีก็ไม่ใช่นะหลวงพ่อดีเนื้อจะจัดกว่านี้พิมพ์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหลวงพ่อดีวัดพระรูปก็สร้าง นะครับหลวงพ่อดีวัดพระรูปก็สร้างนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ก็สร้างเหมือนกันเกี่ยวกับพระที่เป็น พิมพ์พระผงสุพรรณเนี่ยนะแม้กระทั่งหลวงพ่อกวยเนี่ยก็สร้างแต่หลวงพ่อกวยก็จะเป็นเนื้อผงน้ำมันแล้วก็พิมพ์ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่ง นะครับของหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง หาก่อน อ่า นี่ หลวงพ่อกวยเออนี่หลวงพ่อกวยก็จะ เป็นพิมพ์ลักษณะอย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้แหละหลวงพ่อกวยนะครับนี่อาจจะเป็นหลวงพ่อกวยด้วยซ้ำนะนี่ หรือหลวงพ่อมุ้ยไม่ทราบนี่ก็มักจะสร้างแบบคล้ายๆกันเนี่ยแต่ทำไมมียันด้านหลัง นี่ยันลักษณะอย่างนี้ก็ส่วนมากก็หลวงพ่อกวยอ่ะจะใช้นะครับแต่ว่าไปหาพิมพ์หาอะไรไม่เจอนะแต่เก่านะเก่าเห็นไหม นี่เก่ากับใหม่เห็นไหมฮะอันนี้จะเก่าอันนี้จะดูใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะนี่ ลักษณะคล้ายกันนี้ อย่างนี้เลย นะครับสวยนะเออเป็นพระเป็นพระย้อนยุคหรือพระเก๊ที่ทำทำได้สวยนะเออเอาไปแขวน แขวนได้ไหมเนี่ยถ้าชอบอ่ะเอาแบบว่าแขวนเอาตามที่ชอบไงแขวนย้อนยุคถ้าเขาถามว่าแท้ไหมก็แท้บอกว่าแท้ย้อนยุค <laughs> แล้วรุ่นอะไรเขาถามอีกแล้วยุ่งยากอีกเพราะว่าพระออกมานอกกล่องนะเอาใครใครมีข้อมูลอะไรนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร นะครับก็นี่แหละครับรายการไร้สาระนะก็ไม่มีสาระอะไรชมพระเก่าพระใหม่พระย้อนยุคพระ ไม่รู้ที่พระไม่รู้ทางพระมลายยายอยากเออชมเล่นๆเพลินๆไปเนาะนะครับแก้เครียดไปนะหรือยิ่งดูยิ่งงงยิ่งเครียดกว่าเดิมนะเอาอะไรมาให้ดูก็ไม่รู้อย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะนี่ อย่างนี้พอจะหาที่ได้อยู่แล้วก็ดูง่ายด้วยว่าเป็นพระเก๊ <laughs> อันนี้เก๊มีฟองอากาศจากการถอดพิมพ์นะครับนี่ยันอาจจะกดลึกแต่ว่าเนื้อหาไม่ใช่นะครับแล้วก็พระมีฟองอากาศอันนี้เก๊ นะครับอันเนี้ย อันนี้ก็แท้นะครับแท้แต่ว่าไม่รู้ที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแท้ดูได้ไงว่าแท้เห็นไหมมัน นี่ไงลักษณะการทำพระเงี้ยเนื้อหามวลสารความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันดูเป็นพระแท้ไงแต่ว่าเราไม่รู้ที่นะครับแต่อันเนี้ย รู้ที่ เออรู้ที่นะรู้ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของถึงไม่ใช่ของแท้แต่ว่าเรา เราจะตีไปว่าหนึ่งก็คือพระโรงงานสองก็ย้อนยุคนะครับแต่ไม่รู้ว่าสร้างในวาระไหนก็ตีสองประเด็นนี้มั้งหรือใครดูเก๊เก๊ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะแต่ว่าก็เขาก็ทำได้สวยดีเห็นไหมฮะเอกลักษณ์นะครับนี่กดพิมพ์ลึกด้วย เห็นไหมฮะ กดพิมพ์ลึกด้วยนะครับหน้านี่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับเส้นสายอะไรชัดเจนมากเลยนะครับผมก็เอาโอเคนะครับผมสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ชมแบบนี้แหละนะครับแบบไม่มีสาระนะครับผมโม้ไปเรื่อยโม้ไปเรื่อยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ